วันนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะสภาพเปล่ายื้อคือเก้านั่นแหละค่ะเออ
ลากไป
ยื้อคือเก้ายื้อคือเก้า
มีแต่แบรนด์รถคันนี้มีแต่แบรนด์นะ
ไม่มีกลมเหรอ
ไม่มีมีแต่แบรนด์
เพิ่งเคยเห็นรถคันนี้ไม่มีของข้างหลังสองวันนี้แหละ
โอ้โหจะเอาขึ้นรถเลยนะ เอาขึ้นได้เหรอ โอ้ว่าแล้วเมื่อคืนกินทุเรียนอยู่ไหน นี่เราหาต้นเหตุเจอแล้ว
กินไหม
คืนทั้งคืนเลย
กินไหมจะไม่ได้เอาขึ้น
ไม่กินหรอก
กินไหม
เสียงแบบโอ้ยไม่กินหรอก
ไม่กินไหม
ไหนเปิดดูซิ อุ้ยน่ากินจังอะ
ดาราดารา
มันชุลมุนวุ่นวายมากเลย
ดารามาอย่าง
อะไรอ่ะ
ดาราไปไหนเหมือนจะไปโรงเรียนเลยอ่ะ โรงเรียนคิดอ่ะ
ทำไมแต่งตัวน่ารักจังอะ
โอ้ทุเรียนเหรอว่าอยู่เหม็นทั้งวันเลยวันนี้
อันนี้ทุเรียนอันทุเรศ
โอ้ยแม
อุ้ยแรก
่บอกแล้วเราหนูจะไปไหนทำไม
กินไหมนี่จะกินไหมนี่
ไปรายการไม่หมดนี่
เดี๋ยวพี่จะเปย์ของขวัญพี่เองไหมกอด
เอานี่นะ
ไม่มีแล้ว
เงาแล้วโอเคน้องกอดเงาเมื่อกี้นี่
ไม่มีแล้ว
เมื่อเช้านี้โมเมนต์ไหนมากวนแต่ว่าจะว่าพี่เสียงเลย
พี่เต้าอยู่ไหนอ่ะพี่เต้าอ่ะเห็นแต่น้องเต้า
คิดถึงปลากินปลาเข็งแล้วคิดถึงเต้ามากเลยเมื่อเช้านี้อร่อยมากนี่หอดไข่พร้อม
พี่เต้าบอกว่าให้ พ่อบอกให้มารอที่รถแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
ปลาเข็งบ้าน
ตกหล่นระหว่างทาง
เราจะไม่เก็บตกนะคะ ทุกคนถ้าใครตกหล่นทุเรียนไหมคะ ทุเรียน เอาบอเบาตี
กินไหม
อยากกินอยู่แต่มันมันจืดไม่ไม่ไม่
ยังไงครึ่งหนึ่ง
คนละอันนะ ดูไอ้เต้ามันแบ่งครับ
เราจะกินเลย
ดูล่าสุดน้องแบ่งทุเรียนคนละครึ่งครับ เอาส
เออกลิ่นตำดังเวอร์
ิ วู้ไอ้เต้าพี่จะออกรถตู้ใหม่เต้าจะไปด้วยไหม
ยังไม่ได้นั่งด้วยเลย
วันพรุ่งนี้มาถึงเก้าโมงเช้า จะไปด้วยไหม
เธอมาเอาของหน่อย
คันใหญ่มากนะมีคาราโอเกะด้วยเดี๋ยวพี่จะลงสวนสนุกให้
มาเอาของหน่อย
ล่าสุดล่อดอกไป
กินไหม
แต่ว่าพี่ท็อปอยู่ไหนตอนนี้พี่ท็อป
พี่แต้วกินไหมถ้าพี่แต้วกินถึงจะกินไม่งั้นกลิ่น
ท็อปไหน
ต้นมะละกร
มันจะติด
อ๋อนางไปแล้วไม่ใช่เหรอ
กิน
ไปไหน
ก็ไปด้วยกันนี่
ก็ยังไม่เห็นมาเลยเนี่ย
เขาไปอาบน้ำจะลงฉากแล้วพ่อแม่
ไม่เมื่อกี้
วันนี้เราจะไปกินหมูกระทะเหรอ เหรอ วันนี้เราไปกินหมูกระทะเหรอ
ใช่
ใช่วันนี้เราอัดรายการเราไม่เรามีเวลา นิดนึงเราก็จะแวะกินแบบ
อ้าวเหรอ
นิดเดียวไม่พอหรอกคำก็กินหมู
เออ
เดี๋ยวแวะกินที่ไหนกรุงเทพหรือที่ไหน
กระทะมันจะนิดเดียวไม่ได้เพราะว่ามันต้องเวลาเยอะๆเฮ้ย
โอ้แต้วโอ้แต้วจะไปกินไอ้นี่ชาบูแล้วก็ปิ้งย่างเออมันมีเนื้ออะไรมั้ง
ใช่
เมื่อวานไปกินมาแล้วจบ
อ้าวเมื่อวานไปถ่ายงานไม่ใช่เหรอ
เมื่อวานจะไปกินมาแล้ว
กินที่ไหน
อยู่ต้นตาล
โอ
กินตอนไห้นตอนตื่น มีเวลานอนด้วยเหรอ
ถ่ายงานเสร็จปุ๊บแล้วก็ออกไปทำบัตรประชาชน แล้วก็ไป
ฮะ
ตัดผมแล้วก็
ทำบัตรประชาชน
ไป
ทำบัตรประชาชน
เฮ้อ
อันนี้ทำครั้งแรกหรือทำครั้งที่ห้า
อันนี้บินกี่โมง
อุ้ย
บินกี่โมงเนี่ย
ทำ เอาทำครั้งที่ห้าแต่ว่าไปดูในคอมอะ ตั้งแต่ทำครั้งแรกอะ
เอาอันนี้ข้างง่ายจริงเหรอ
เปลี่ยนมากเลยตั้งแต่ใส่ชุดพละตั้งแต่
เปลี่ยน
ม
อยู่ปสามอะ
ีพี่น้อง
เอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยน
อยากจะรีวิวบัตรประชาชนไหมทุกคน
ไหนขอดูได้ไหมดูแค่หน้าแหละดูแค่หน้าเฉย
บัตรประชาชนเก่านั้นอยู่ในคอมใช่ไหม
ใช่แต่ว่าไม่ไม่ได้ถ่ายมา แต่ว่าอันนี้น่าจะอยู่มสามนะ
หนูปิดเอาแค่หน้านะ
ปิดปิดเลขบัตรปิดที่อยู่
ไม่ขอขอดูไอ้รูปเฉย
รูปดูรูป
รูปมันเก่ารุ่นใหม่
ดูอันใหม่
โอ้ยอันใหม่กันหล่อเหมือนเดิมแหละแม่
เอามันในกล้องกับในจริงมันไม่เหมือนกัน
มันมีอันเก่าแต่
แล้วนั่งเครื่องกี่โมงเนี่ย
นี่แหละ
นั่นแหละตอนขึ้นนั่นแหละ
ดูครับดูว่าใส่ชุดอะไรเป็น
อันนี้ก็ตอนไหนเนี่ย
ใส่ชุดอะไรเป็นบัตรประชาชน
ตอนเก่า ตอนก่อนที่จะมาถ่ายใหม่
อันเก่า ไหน เร็วๆเปิดดูก่อนเร็วๆหันปิดให้เหลือในภาพ
เอ็นดูอ่ะ
ทุกคนดู
เอ็นดู
มันไม่โฟกัสอะ
อุ้ยเหมือนในเกมเลยอ่ะ
เห็นไหมอะ
คือว่าเกมนี่แหละสูอุ้ยนี่บัตรเก่าอุ้ยมัน
โอ้ยเอ็นดูเนาะเอ็นดูเด็กน้อย
อุ้ยมันได้วะ มันเห็นเรียกข้างล่างได้ไหม
แต่ว่า
ไอ้ข้างล่างตัวนั้นก็ได้ไหมไม่เห็นหรอก
แต่ว่าอันอันเก่าอะ คือตอนถ่ายนะคือเกือบสูงร้อยแปดสิบเลยนะ แต่ว่าวันเนี้ย
ได้ไหมล่ะ เตี้ยลงเหรอ
ไปถ่ายเตี้ยลงอะ
อุ๊ย
ไม่แต่ละที่แต่ละที่มัน
เอ้า
แล้วเจ็ดสิบห้า
คลาดเคลื่อนกันอยู่แบบไอ้ที่แผ่นแปะข้างหลังอะ
ส่วนสูงแผ่นแปะแค่เครื่องหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ
จริง
บัตรปลอมหรือเปล่าเมื่อกี้นั้นว่าบัตรปลอมไหมแม่หนูว่าบัตรปลอม
อาจจะเป็นกระปอมก็ได้
อืม ไปแล้วนะ เย็นนี้เจอกันที่ชัยภูมิ
เดินทางปลอดภัยนะ
กินอะไร จะซื้อเวฟฝาก
กินเจียวฮ้อน
เกี๊ยวฮอน
อีกแล้วเหรอ
กินจัง โอเคเดี๋ยวจะให้แม่ซื้อเจียวฮ้อนไปฝากนะครับเย็นนี้
ฝากบอก ตาพี่ด้วยนะ เดินทางปลอดภัยนะ
ถ้าพี่อะบอกว่ามารอที่รถก่อนนะนี่
หลบรถก่อนค่ะทุกคนตอนนี้อันดับ
แล้วตาพี่อยู่ไหนก่อน
ไม่รู้เหมือนกันนะตอนนี้
แรก ไอ้โดนหลบรถ
ตาพี่กับตั้นอยู่ไหนเด้
ต้องโทรตามพ่อมาแล้ว
โทรตามเต้าพี่หน่อยเร็ว
เอาเอา
จนมาพอมาเหรอ
เอารถคันเล็กมาเหรอ
เอารถคันเล็กมา ถ้าน้องจนมาถึงรถแล้ว แต่ว่าเต่าพี่จักไปหล่นอยู่ใส่ตกหล่นอยู่ใส่บุ
นัดกันคนละที่หรือเปล่า
สงสัยมีคนเก็บตกไปแล้วมั้งน่ะ
คือวันเนี้ย นอนแบบว่าตัวเองไม่ได้ขึ้นเตยลานนะ แต่พะวง
เห็นสภ อยากเห็นสภาพตัวเองตอนนอนไหม
แต่พะวง
เขาวงแบบใดเขาวงเวลา
วงแบบ
แบบเขาวงเขาวง
เอ้า เอาเตยลานเราก็ไม่ได้ขึ้นเตยลานลุกขึ้นมา
เป็นเหมือนพี่วันนั้นเลย วันที่พี่ท้องเสียแล้วไม่ได้ขึ้นเวลา พี่นอนแล้วแบบเอ้ามันตกฉากอะ ไม่ได้จ้า
นี่ครับ เอากุญแจให้พ่อกุญแจกุญแจรถครับ
พ่อคะ
อยู่โรงเรียนครับ ตรงตรงรถบัสครับ
พี่แต้วหลบอีกหน่อย
นางเอกมารอ